สวัสดีครับทุกทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ ช่องคชโหรานะครับ เดือนนี้ก็มิถุนายนแล้ว แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกัน ต่อไปราศีตุลนะครับ ท่านที่เกิดราศีตุลตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ท่านมีเกณฑ์จะสร้างรายได้ด้วยตนเอง สร้างรายได้จากงานใหม่ๆ ท่านหวังไว้ ว่าจะได้ผลตอบแทนอย่างไร มันได้ครับ แต่น้อยกว่าที่ท่านคิด ด้านการงานเพื่อนร่วมงาน การงานยังประสานงานกันดีอยู่ ยังให้ความร่วมมือในการทำงานดีอยู่ การงานยังมั่นคงดีอยู่ครับ ด้านความรัก ท่านจะต้อง พบรักในที่ทำงาน แต่ว่าจะต้องเถียงกันก่อน คือเป็นคู่กัดก่อน ก่อนจะเป็นคู่รักนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีความเป็นไปก็ตามที่ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ จากนี้ไป โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก